จะรู้ไหมเนี่ยปลาอะไรที่เท่าเกาะ
ปลาย่าง
ปลาเผา
เออปลาเผาอ่ะ
ปลาเผา
ที่เท่ามันเกาะ
แป๊กเวอร์
ปลาอะไรกินทั้งหมด
ปลาอะไรกินไม่หมด
เฮ้ยเฮ้ยผู้ชายเวลาเข้าผับจะเป็นโรคอะไรอันนี้ดีมรู้แล้วอย่าบอก
อันนี้ผมรู้ เฮ้ยพวกคุณไปเจอกันก่อนเลย21กับ21อ่ะ
โรคอะไรก็ได้ไข่ยักษ์
เอ้า
เอ้าแม่งอยู่ข้างเดียวกัน
เอ้า แล้ว 30อัพอยู่
เฮ้ย คุณเนี่ย
โอ้ย30อยู่30แล้วเนี่ย
คุณไอ้หกลืมติ๊กอ่ะ
โอ้โห
เจริญพอแล้วทำแล้ว
อันเชิญอะไรอันเชิญอะไร
ไม่ได้อัญเชิญอะไรทั้งนั้นแหละ
เออ
ปวกเหรอจะเอาปวก
โอ้โห
โดนไปกี่จ้วมาแล้ว
อย่ายิงอย่ายิง
ไหนไหนไหน หก
ไอ้นิ้วอย่า
กูมีของจะให้
โอ้โห ดู เอ้ยยอมแพ้เหอะ
ยอมแพ้อุ้ยได้ที2ตัวไอ้ชักครบ2อ่ะ
แพ้
เฮ้ยคนละตัวดีคนละตัวอย่าลุมอย่าลุมไอ้นิวมานี่
โอเคโอเค จัดใครอยู่เนี่ย
ตัดกูแหก
เฮ้ยคนละตัวคนละตัว
โดนลงน้ำเลย
ยอมตายว่ะ
แต่รอด
แม่ง
ดูเกิน
ทำอะไรไม่ได้เลย
ตอน ตอน
เอาให้พอ
ตอนตอน
เยียบลงมาใกล้ชิดฝ่ายแดงครับฝ่ายแดงเป็นไงก็ฝ่ายแดงโอ้โหฝ่ายแดงใส่
ตียัง
ฝ่าย
ไฟ
จำไม่เข้า
แดงฝ่ายแดง
แดง
ดูน้ำเงินอยู่นู่น กูเกี่ยวอะไรด้วยวะ
ตอน ตอน
ไม่
ตอน
หรือแดงจะเอาครับ
เออ
ตอน
อ่ะว่าไงฮะ
เมื่อกี้
ออกไปสร้างห้องใหม่ไหมให้ติ๊กไอ้นั่นน่ะ
ธนูตักเต็มตัวเมื่อกี้
ออกไปเลย
ออกเลยออกไปสร้างห้องใหม่แล้วติ๊กไอ้เนี่ย
โอ้ย
ติ๊กเผลอกดออกแม่งก็ช่างหัวมัน
ช่วยแล้ว
อันนี้ผมจะไปดูการต่อสู้ของฝ่ายน้ำเงินกับฝ่ายแดงก่อนครับ
พุช
นี่ดูคุณนาบีเล่นนี่แต่ต้องดูฝ่ายเราเล่นครับที่เปลี่ยนข้างกับตัวอะไรวะ นี่
ทีมทีม
ฮะ
ไอหกอยู่อ่ะ
อะไร
อยู่
อยู่เนี่ย
อะไรอะไร
เฮ้ยนิวมึงจะแพ้เหรอเนี่ยถามจริงดิ
กูจำได้เลย
โอ้โหมึงดูยิงเอายิงเอาเนี่ยมึงดู
อ๋อ Ranger เจอ Ranger นิวใช้นี่ได้เปล่าอะไรวะ ยังไม่ได้นี่หว่าไม่35 3 3เวลไม่เวลไปวะ
ไปเวลวานมา
คนละเกมแล้วมั้ง
น
เวลามันั่ใช้น้ำแข็งอ่ะใช้ skill ที่มันทะลุไปได้
นมันไอ้นี่ นั่นมันสี่หางแล้วเอ้ยสี่หาง
4 หาง
สองหาง
12หาง
4 หางนี่
โอ้เล่น ยากมากเลย
อะไรวะ
เดี๋ยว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 กูจะสร้าง13หางเอาไอดีมไปเป็นเอาไอดีมเป็นคนหนึ่ง
ลิงแดง เธอจะเลยนะมึง
อะไร แชนคุณสร้างเกมอะไรเนี่ยผมเชื่อเกม
สามหาง
นิวขอโดนหนักครับณจุดนี้
ของคุณเล่น
ยังไม่รอดไม่รอด
นี่ครับตอนนี้
เละ ทำปลากระเป๋าก็ ไงเรา
โอ้ยิงกันสุดยอดสุดยอด
3-3-2 โดนลุมยำครับ
แรกแรก
สุดยอด เฮ้ยเดี๋ยวตาหน้าผม ขอให้สองคนนี้มาพร้อมกันบ้างดีกว่า เยี่ยม
ทีมแรกหกอ่ะ
ไอ้หกเล่นอยู่
กูอยู่บ้านกูอะ
แต่ว่า
แม่งเมื่อกี้โดนไอ้หกยิงโดนไอ้ช้างซ้ำอีกขู่โคตรคอมโบเลยอ่ะ
เราสู้เราข้าง
ทีนี้โอเวอร์เดย์เรา ชื่อกิวแม่ง speed up เลยตอนนี้จะไม่ up เลยเนี่ย
อัพไม่ขึ้นเลยตอนเนี้ย
<laughs> up ไม่ขึ้น
ตอนนี้เข้าใกล้มันไม่ได้เลยอะ นิวอะ
อยู่ห่างๆไว้แหละดีแล้ว ช้างเนี่ยเว้ยเอ้ยไม่ใช่
คน ไอ้ชา
มาเพิ่มเลือดเยี่ยมเยี่ยม มันไม่จะวิ่งเข้าไปหาน้ำแข็งหาอะไรวะเนี่ย มึงร้อนเนี่ยเดี๋ยว
โอ้ ไอ้ดีม
เยี่ยมยังวินน่ะ
เฮ้ยดีมาก
ดีม
ออกเถอะ
เออออกเหอะ
เฮ้ยออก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 สงสาร
ออกเถอะ
ออก
ออกมาแล้วเนี่ย
ออกเกม
ออก
เอาออก
อ่ะออกเกม
ไอรอนถามออก <laughs> ไม่ออกเกมเหมือนกูเลย อ้าว
<laughs>
แล้วสรุปนี่คือออกเกมกันหมดเลยฮะ
อืม
อ้าวไม่ใช่เนี่ยอ๋อ โอเคนี่ ใครไปนาบีไปนาบีอ่ะนั่นแหละ ติ๊กไอ้หกหกสามอันน่ะติ๊กดิ
เฮ้ย อะ
มันมีตรงข้างล่างมีสามอันใช่ป่ะมันมีติ๊กอยู่บ้างป่ะ
เออรู้แล้วรู้แล้วเริ่มเกมอัตโนมัติ
ไม่ใช่
ตัวละครทั่วไป
ไอเนี่ยสมดุลทีม balance อ่ะติ๊กออก
ไหนวะอ๋อเออ
ติ๊กออกใช่ป่ะ
เออ
ออกแล้วออกแล้ว
โอเค
ติ๊กออกโอเค
ติ๊กออก เฮ้ยเลยดิ
เริ่มเบยนะ
เยี่ยม
เอา21กับ21เจอกันก่อนปะ
โอเคโอเค
โอเค
ไปกันก่อนเลย
ควาย
โอ้
เฮ้ยคุณใช้คำอะไรเนี่ย ไม่เหมาะสมนะ
ไม่ผสมใช้คำว่าอะไรอ่ะ
ต้องใช้คำว่าถุย
ถุยเนี่ยนะ
สุภาพหน่อย
สุภาพอะนะณจุดนี้
เล่นมุกกันนี่ต้องใช้นี่เลย
ไอรอนไทม์ก็ยังบ๊วยเหมือนเดิม
ยังกากอยู่เหมือนเดิม
เฮ้ยเป็นหลาน
สมกับเป็นเวลาหินจริงๆอ่ะ
เฮ้ย
รู้สึกข้าจะไวสุดแล้ว
ไอเวลาเหล็กอ่ะ
เป็นแน่นเว้ย บินช้าหน่อยเป็นรูปโทนี่
โอเคไปไป
ยังสร้างไม่ดี
เฮ้ยเดี๋ยว21กับ21กันนะนิว
โอ้ไปเลยไปเลยเฮ้ยหกไปดิ
อ่ะฮะ
เราจะไปดูกันใกล้ชิดครับมุมแดงกับมุมน้ำเงิน
โอ้โห เฮ้ยอย่ามาฟันนะ
ดูอย่างใกล้ชิด นี่เรามาดูอย่างใกล้ชิดกันดีกว่า
เอ้ยคนไหนมันคืออะไรอันไหนคืออะไรเนี่ยงง
นี่คนนี้คนใส่ชุดมึงดูที่ชุดน่าจะดูออกนะ
อ๋อโอเคโอเค
เดี๋ยวเอาคุณนิวหาย
เอ้ยผมไม่เล่นนะผมแอบตัวน้องสาวผมไม่ยุ่ง
โอ้เรื่องนี้นิวจะไม่ยุ่ง
เอาแล้วไง
เฮ้ยวันนี้เฮ้ยปวกมึงมาไงเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ยบัตรทีม <laughs> กลัว
โดนปวกไล่ตามเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรเนี่ย
ถาทางหกอยู่สู้ช้างไม่ไหวอะ
เฮ้ย้ เอาไอ้
รีโหลดกระสุนเตรียมแล้วกันนะเยี่ยม
ไอ้หก
เออดีโอ้เราเป็นเพื่อนกันมานาน
ไหนหก้
เอ ยดีไม่เล่นไปแล้ว
เราไม่ยุ่ง
ไหนหกไหนห
เราอยู่
มันมีสองคนเลยอ่ะโดนลุม
ไหนหก
เฮ้ย
พี่บอก
เอา
จะเอา
เขา
เฮ้ยเรา
<laughs> เฮ้ยเมื่อกี้จะทักทายกันเว้ย
มึงมานี่
หกกากหกกาก
อ๋อจะจับมือจับมือเอ้ย
เออจะจับมือ shake hand shake hand shake hand หน่อย
ไม่ต้องใช้แขนเลย ตอนนี้เขาจับมือแล้วเลือดลดนะเว้ย ดูกัน
<laughs>
ต่อสู้อย่างใกล้ชิด
โหดว่ะเกมนี้
โอ้ เลือดยังสูสีอะหกถอยนิดนึงหกตก
ครับเจ๊เอ้ยครับพี่
อุ้ยอะไรวะเฉียวหน้าวะ
อย่ายิงนกอย่ายิงนก
จะเอาเหรอ เรียบร้อย
ป้าผมไม่
โอ้นึกว่าคงจะเรียบร้อยแล้วจุดนี้
ผมต้องเก่งจะตาย
ฮัลโหลอยู่ไหม
แม่งอยากได้อาม่าสองว่ะ
อยู่เฮ้ยเฮ้ย มา
อาม่าอยู่ตาม ไม่เอาดีกว่ามุกนี้น่าจะไม่เล่น
อาม่าโทรศัพท์
เฮ้ย มึงเล็งอะไรมึงเล็งอะไรโอเวอร์เดย์เล็งอะไร ยัดไม่ได้แดก
นกนก
ยิงนก
แข็ง
อยากกินไก่เฮ้ย หมดหมดหมด
ตอนที่จุดนี้ครับดูการต่อสู้ต่อดีกว่า ช้างเลือดลดไปนิดเดียวเองอะ ดูหกดิ
นิดเดียวเหรอเนี่ย
หก
เออลืมตรวจสอบของ
โอ้ยไอ้นี่ยังไม่เลิกว่ะไม่เลิก
เช็คแคนเช็คแคน
shake hand ว่ะ มึงเช็ค
เช็คแคนหน่อย
อะไรนะ shake hand มึงเช็คตีนกูไปแล้วกัน
ไม่กิน
โอ้จะเอาตีนคืนไง
เออคืนด้วย
เอ้ย กูมีตีนหลายท่าอื้อ
เออ
เหนื่อยเลย
เดี๋ยวหมด
เดี๋ยวหมด
หมด
ไม่ทันเล่นจริงเดี๋ยวหมด อุ้ย
เอ้า
โดนเลยกู โอ้ยเย็นสบาย
เฮ้ยแม่งเข้าใกล้ไม่ได้เลยไอ้ hunter เนี่ยยิงจังเลยไง มาให้โอกาสฟันเลยอะ
โอ้ขนาดแม้โอกาสฟันแม่งเลือดแม่งจะหมดแล้วแล้วจุดเนี้ย
ไม่เป็น ขึ้น
ไอ้หกมัน
แม่งกระโดดในตัวเล็กนั่นเลยอ่ะ
มึงบัฟเพิ่มเลือดทำไมจะเอาเหรอ
โด
จะเอา
โอ้โหแต่เจ๊โอ้โห ไอ้เบิ้มนี่ ทั้งหมด
กูใส่ขี้ไปเว้ย
เพิ่มไม่ทัน
แล้วเพิ่มเลือดได้ไง
โอ้โห
ทำอะไรมึงเนี่ยไอ้ทั่วไปเนี่ยโหโดนเยอะเลยกู
เฮ้ยเป็นนึงเดี๋ยวเรียกมีดแป๊บนึงมีดหมด
เฮ้ย ไอ้พวกนี้สู้กันเวลาจะหมดแล้วเนี่ย
เครียดเลยเนี่ย
ใส่เลยแล้วกันนะใส่เลย
เอา
ผม
ดู
อันนี้มานี่มานี่มานี่ โอ้นี่ผม นี่อู้ยทะลุก็ ฝีมือใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ยอ้าวจะเอาไงมึงไง ไม่โดนกู ฮึ
เอาแยะเรียกไอ้ตัวนี้มาแล้ว
วับ วับ วับ
ยอมแล้วครับพี่ครับ
เฮ้ยขอโหลดกระสุนแป๊บโหลดกระสุนแป๊บกระสุนหมดกระสุนหมดโอเคนะ นั่นแหละ อู้ยอย่างแรงแรงนะจุดนี้
โอ้แม่งโดนลูกน้องมันลุม
โดนลูกน้องลุมโดนพวก
ไอ้พวก
ใส่นี่เข้าไปจบกัน เรียบร้อย
ตายครับโอ้โห อนาถ
ขนาด สวัสดีพวกเยี่ยม
เราวินเหรอ
เฮ้ยรอบนี้ขอก่อนดิ เฮ้ยหกรอบนี้ขอก่อนเฮ้ยเข้ามาทั้งคู่เลย
เฮ้ยดูก่อน ลองดูก่อน
เดี๋ยวเรียกมีดแล้วหนึ่งแม่งมีดหมดยังเบื่อ
นี่ว่ากูโดนท่านี้อีกแล้ว
เนาะ
เกิดการคิวเนี่ย
โอ้ยนิวแม่งเลือดจะหมดแล้วโคตรไวอ่ะ
ผมอัพคิมาเยอะ โอ้โห
เออฟันมันฟันมัน
เยี่ยมอ่ะนิว โอ้โหแม่งหลบได้หมดโอ้โหพระเจ้า ชีวิต อะไรมันจะขนาดนั้นอู้เฮ้ยอย่างเงี้ยดีอะ
นิวนี่มันคือจะกินเลยวะ
มีเวลา reload กระสุนแล้ว
รู้สึกในนี้แม่งดีมจะเทพสุดแล้วเนี่ย
เยี่ยม เฮ้ยนิวกูมี skill มึงไม่เคยกูให้โอ้ยแม่งหลบได้
โอ้ยแหลก
โดนสะเก็ดไปนิดนึง เอาช้างไม่เข้ามาบอ
เอื้อ
ยเข้ามาทั้งคู่นิ่งอ่ะ
อ๋อเข้ามาทั้งคู่
ได้เหรอ
เออทั้งคู่ อุ้ย
มันเว้ยเนี้ย
วิ่งทีดีว่ะ
หกหกหก
ฮะ
โอ้ย
อะไร
หกข้าวก่อน
โอ้ยกู reload กระสุนแป๊บกระสุนหมดกระสุนหมดอย่าเพิ่งนั่นแหละ
ไม่เล่นนานเว้ย
โอ้ย
ไอ้นิวลาก่อนโลกนี้มันอยู่ยากนิวจะอยู่เลย
วันน่ะ
โอ้ย
ไม่เอาเดียว
ไอ้ช้างไม่ movement ว่ะ
แม่งหลบดี
ผมบอกคู่แค้นกูขอ
เออเนี่ยแหละ
เฮ้ยตรงนี้แม่ง
ตรงนี้มันตอนเว้ยให้ช้างมา
บวกเลยดีกว่าวะ
เฮ้ยไอ้ดีมจะเข้าไปทำไมวะให้มันหลบกูฝ่าชาร์จ
สาชาร์จโอ้โหเรามาดูศพดีกว่า
โอ้
เป็นไงเนี่ยทำไมมีสายฟ้าอยู่ตรงตัวเนี่ยใครทำวะเนี่ย
นั่นแหละ
สายฟ้าแม่ง ช็อตทั่วตัวเลย
อ๋อไฟมันดูด
เดี๋ยวเรียกมีดแล้วหนึ่งแม่ง
อะไรใครเรียกมีดผมให้คุณเรียก
มีดชอบหมด
ไม่เรียก โอ้โหนิวมีไฟฟ้าก่อนตายอ่ะโอ้โหเทพอ่ะ เฮ้ยมีนายกมางานศพมึงด้วยข้างๆเนี่ย
โหดปะล่ะ บัฟบัฟอยู่บัฟอยู่
เป็นเกียรติอ่ะเฮ้ย
อ๋อนายก ข้างอ่ะ
กูมางานศพด้วยโอ้โหมึงเป็นคนใหญ่คนโตเนี่ย
อะไร
นายกเป็นคนสั่งฆ่า
โหดปะล่ะกำลังเดินทางมาอีกคันที่เห็นไง
อ๋อ อุ้ยเกี่ยวอะไรด้วยเนี่ย
ปาผิด
เอาเฮ้ย
แม่งไอ้หินนี่แม่ง
ไม่ยืนได้ไงวะเนี่ย
ใช่
ของขึ้น
<laughs> เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิง
เฮ้ย
เฮ้ยแม่งยืนได้ไงวะ
มึงของขึ้น ยืนได้ไงวะ
โหดปะล่ะ
เอาเฮ้ยยืนได้ไงเนี่ย
เฮ้ย แม่งของขึ้นระยะสุดท้าย
เฮ้ย
อะไรวะเนี่ย
มึงโดนอะไรกระตุ้นเนี่ย
โหดปะล่ะอยู่ลุกอ่ะ เส้นมันกระตุกไว้ดิ
ไง ยืนแบบ
เคยเห็นผีเต้นกระตุกไหมล่ะ
เขาแม่งสุดยอดนะยืนแบบมีไฟฟ้าช็อตด้วยทั่วตัว
เท่ว่ะ
ทีมวอลชาโดมาเล่นได้เปล่า
เจริญนะมึงเนี่ย
แม่งใครเรียก ตอนจะเรียกไอ้พวกมาไหมเนี่ย
ปวก จัดการปวกมัน
เออ
ไอ้ดิมจะมา
จัดการกด
เดี๋ยวมา อ้าวออกแล้วกูว่าแม่งไปเอาชาโดมาอีกแน่เลย
มา
เอาชาโดมา
ไม่
เอ้ย
กูตบอ่ะ
เอาทัน
เอ้ยขอไปเอาน้องสต็อปมามั่งดิ
โอ้โหแม่งทีนี้ดิถนั่นเซิร์ฟอ่ะ
เออเอาตัวที่มันเทพๆมามั่งไหมล่ะ
โอเคเอาตัวเทพสุดของแต่ละคนมาเลยนะ
เออโอเคโอเค
เนี่ยตัวเนี้ยแหละ
ไอ้ลุงไม่หกไอ้หกเก่งสุด
ตัวเนี้ยแหละ
มึงไปคิดถึงไอ้หกมั้งเหรอ
ไอ้ลุงไม่หกไอ้หกเก่งสุด
ไอ้หกเรื่องตัวนี้แม่งเทพสุดมาแล้วนะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวอ่อนให้ไง
เดี๋ยวก่อนให้
เออผ่อนให้ลุมไม่หก
ไอ้ ไอ้เหี้ยมึงฟันสี่ห้าทียังไม่ตาย เดี๋ยวพรุ่งนี้กูมาด้วยดี
แม่งมึงกดเตะทีเดียวเลือดลดครึ่งหนึ่งแล้วกูว่า
คุณดีมคุณดูด้วยตอนนี้ผมสู้คู่แค้นผมใครชนะ
กูว่ากูใส่มันไปเยอะแล้วต่างหากอะ
มาจา ไอ้หกอ้อนอย่าไปยุ่งกับมัน
ไอ้ไม่ใช่นะ
ตายมึงตกน้ำตายวันเนี้ย
ไอ้หกอ้อน
อะไรอะไรไอ้แทนแหม
ตกน้ำตายอ่ะตกน้ำตาย
เก่งตายแหละ เก่งก็แล้ว
เว้ย
แหมบอกก็แล้ว
แว่ ไอ้หก
เฮ้ยเดี๋ยวมีดหมดอ่ะ
บอก
งั้นใช้มีดยาวก่อนก็ได้วะ
ตาย
ไอ้แทนอะกรอบนอก
น่าสาย
ไอ้ไม่ไอ้หกไม่ทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะ
โอ้บอกแล้วเลยนะ
เดี๋ยวดูใกล้ชิดไฟแดงครับไฟแดงยังใส่ไฟเหลืองยังอุ้ยไฟเหลืองพ่อง
ไอ้กีลอก
ไอ้ดีมวางไอ้หกวางไอ้หกไปดิ วางใส่ไอ้หกไปดิ
ผมจะวางคุณเนี่ยครับกวนมาตั้งนานแล้วเนี่ย
โอเคไปเอาตัวเทพสุดเลยนะ
เฮ้ยกูไม่เกี่ยวนะไอ้แทน
เฮ้ยตัวเทพสุดเลยนะ
อ๋อ โอเค
เดี๋ยวออกเกมก่อน
ไอ้หกเราอยู่แอดแดดล้มโตไอ้หก
อ๋อตัวเทพสุด
เฮ้ยเราผ่อนให้หก
หกเฝ้าห้องนี้ไว้นะ
เฝ้าไว้นะเฝ้าไว้
ที่รู้ผมโดนลุมไปแล้วผมไม่โดนอีกนะ
c9มีคนเล่นด้วย
ไอ้หกไงยังไม่เคย
ไอ้หกยังไม่เกิด
โอ้ยสงสารเธอ
เออกูว่ากันแหละ สามคนไปเตะไอ้หกคนละทีอ่ะกูว่าตาย
ดีมดีมดีม
ฮะ
คัดแคสอยู่ปะ
เฮ้ยแม่งรหัสเก่าใช้ไม่ได้ไม่รู้เป็นไร
บ้านไหน
แคสอยู่ปะ
ที่บ้านที่บ้าน
โดนบล็อกไปแล้ว
ที่
ที่
แคสอยู่ปะดีม
ฮะแคสอยู่
แคส
เอาแก๊สอยู่เหรอเนี่ย
เฮ้ยนี่ใครวะเนี่ย